สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ BK8 ครับผมท่านผู้ชมอยู่กับผมเทพเจ้าสายปั่น BK8 ครับผมท่านผู้ชมนะช่องนี้จะมีแต่ BK8 เท่านั้นนะสร้างมาเพื่อถล่ม BK8 เลยท่านผู้ชมวันนี้ค่าย พี จี ครับผมมีเกมใหม่มาเยอะแยะมากมายนะใน BK8 ครับผมไม่ใช่ดีก่อนเชิญไปเล่นวันนี้ครับผมสมาชิกใหม่ครับผมรับรับสูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยนะมีโบนัสรายวันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมคืนเงินเสีย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสล็อตทุกค่ายที่เราเล่นเสียไปนะท่านผู้ชมนะค่าย เก้าหนึ่งแปด คิลเลอร์เมกาแปดแปดฝาก 500 รับไปเลย ห้าร้อย บาทครับผมท่านผู้ชมวันนี้มีเกมอะไรนะท่านผู้ชมนะมาดูกันเลยดีกว่าครับผมอ่าขอเลือกเกมสักครู่ครับผมผมอยากเล่นคันเนตนะจริงๆอ่ะ Ganesha Fortune รู้สึกว่าช่วงนี้นี่ฮอตฮิตมากครับผมเนี่ยคันเนตดีกว่าไหมท่านผู้ชมนะมาถ้าพร้อมแล้วไปลุยคันเนตกันดีกว่าครับผม Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคันเนตค่าย พี จี ครับผมปะมาวันนี้ค่อยๆไปก่อนครับผมท่านผู้ชมนะที่เฮ้ยว่าจะไปพันห้าว่าไงน่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบก่อนแล้วกัน เมื่อก่อนเนี่ยผมชอบมาซื้อห้าร้อย ห้าร้อยนะท่านผู้ชมนะตอนมาใหม่ๆนะแตกที่พันสาม สองพันนะ ก็คือแบบว่าแตกบ่อยมากนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะท่านผู้ชมดูซิว่าอุ้ยสวย warp เหมือนกันดิคราวนี้นี่จะเด่นเรื่อง warp สัญลักษณ์ให้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะแต่วันนี้จะ warp ให้เหมือนเราไหมไปดูดิ เนี่ยปะชอบ warp ให้เหมือนกันนะแจ๋วแหววมาก คูณสิบแปดนะท่านผู้ชมนะสูงสุดนะ สามสองหรือสิบแปดว่าถ้าจำไม่ผิดอะท่านผู้ชม แต่ที่รู้ว่าเด็ดแน่นอนนะ ดูว่าวันนี้ผมจะได้ไปไม้หนักไหมครับผมดูเชิงไปก่อนนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ว่ามาถึงผมจะไปไม้หนักเลยนะ วันนี้มีคอนเทนต์ไหมวันนี้เรื่อยๆดีกว่าไม่อยากทำคอนเทนต์ว่ะ คอนเทนต์รู้สึกว่าจะเจ็บหลายรอบละ อ่ะค่อยๆไปครับผม สองพันสองร้อยห้าสิบ นะตอนแรกผมคิดว่าจะมา เจ็ดพันห้าร้อย ยาวๆแหละ แต่ขอดูเชิงไปก่อนแล้วกัน คือมันสามารถโบ๊ะบะบะพะได้ภายในเปิดเดียวนะคันเนตนะผมบอกเลย ถ้ามันไหลแล้วมันแบบว่ามีคู่มีวายอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ตัวแพงเราไม่ได้ท่านผู้ชมนะเสียดายนะ ถ้าได้ตัวแพงหน่อยจบแล้ว เนี่ยโอ้โหสวยผมท่านผู้ชมนะแต่ไม่มีคูณไงประเด็นน่ะ ถ้ามันมีคูณนะบันเทิงแน่นอน มันต้องวาร์ปช่องสองช่องสามให้เป็นเหมือนกันก่อนด้วยท่านผู้ชมนะ รับรองเดือดแน่นอนนะคันเน่นะผมบอกเลย จังหวะนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่ดูดิยังไม่ค่อยได้จังหวะ ยาวๆไปก่อนแล้วกันวันนี้ สามพันครับผม ขอแบบว่าสามพันรอบนี้แตกมาเจ็ดแปดพันนี่เลิกเลยเอาดิ อ่าวับเป็นตัวเจ สวยแต่ช่องสามไม่มาครับผม เนี่ยไม่ได้ครับผม ต้องจังหวะที่ว่าวาร์ปสองช่องนี้มันเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะถึงจะจบนะถ้าไม่งั้นก็ไม่จบครับผม สวยครับผมอย่างนี้เลยครับผมท่านผู้ชมนะแต่ตัวแพงต้องมาช่องหน้าครับผมอ่าสวยอยู่พอได้พอได้นิดหน่อย พอได้นิดหน่อยถือว่ายังไม่โหดเท่าไหร่ครับผมท่านผู้ชมนะ มันต้องเป็นว่าสุดประมาณเนี้ยถึงไหลมาวันนั้นเนี้ยสุดกราฟอ่ะนี่โหดแน่นอนนะท่านผู้ชมนะสุดกราฟนะ ขาดตัวนี้นะ ตัวเครื่องเทศเนี่ย โอเครอบนี้ไม่ขาดทุนไม่ได้ไม่เสียผมปะ ต่อผมสามพันก่อนนะหยุดที่สามพันก่อน ผมมันต้องไม่ฟรีครับผมท่านผู้ชมนะถ้าฟรีก็คือเสียรอบไปเลยอะท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเวเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะรอบนี้น่าจะเฟลแหละผมว่านะ เลขสิบไม่มาครับผมท่านผู้ชมเสียดายนะ ผมว่าแล้วรอบนี้น่าจะเฟลนะท่านผู้ชมนะ ไม่น่าจะวาร์ปเหมือนกันทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะเอาสวยดิโอ้ช่องสามไม่มีครับผมช่องสามโวนะไม่งั้นเดือดนะผมท่านผู้ชมคูณยี่สิบสี่นะสูงสุดเปิดนี้เรียบร้อยนะเฮ้ย นี่เปิดสุดท้ายช่วยชีวิตผมอีกแล้วผมท่านผู้ชมนะตบมือให้เขาหน่อยครับผมสำหรับ บี เค แปด นะท่านผู้ชมนะวันนี้ โอ้โหสุดยอดเปิดเดียวผมท่านผู้ชมนะ เก้าพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทนะผมท่านผู้ชมนะฟื้นถึงกับเลิกเลยครับผมท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์โปรโมชั่นมากมายสำหรับ บี เค แปด นะมีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook บี เค ยู ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมโชคดีร่ำรวยเฮงๆทุกท่านครับผมบ๊ายบาย